วัตถุดิบวันนี้นะครับเป็ดนะครับจุ่มหัวเป็ดเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็เตรียมไม้ฟืนกันก่อนนะครับป้าฟืน ใช้วิธีการก่อไฟแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่เตาแก๊ส เริ่มทำเป็ดนะครับเริ่มทำเป็ด ทำการใส่ใบกรูดนะครับไคร้ขี้มิ้น กับหัวหอมหัวเทียม เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับของเป็ด ทำการใส่เนี่ยเป็ดลงไปนะครับในระหว่างน้ำเดือดนะครับเพื่อไม่ให้เป็ดมันมีกลิ่นคาวนะครับ กี่ตัวลูกปีนี้เป็ด
สองตัวครับเป็ดเติร์เป้ครับเป็ดเติร์เป็ดปัตตานีเติร์เติร์เป้
ตัว3 โล ได้จริงๆนะ
นี่ตาปูนนะนะ
ตายมันเลย ไม่ได้อู้
ถ้าจะจอบตาปูนนะเป็ดปูนนะวะ เป็ดนะไม่ใช่ตาปูนนะ
อันนี้ก็รอให้เดือดนะครับ อย่าไปกวนมัน เพราะว่าคนแก่ๆว่ามันนี่ก้าวใช่ไหม
ไฟแรง
ตอนนี้การได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยครับปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงชูรสสักนิด ให้พอได้รสชาตินะครับ
หมักไปแล้วไหม
จุกเลยนะครับตอนนี้จุกแล้วก็ได้ ป้นใส่หม้อไว้นะครับ
ไม้มอนหรือรถกับไม่ได้ต้นเนี่ย
ใส่หม้อไว้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ต้องว่าเราดงไว้ในกระทะนะ กระทะใบนี้มันต้มเปื่อยมัน
ครับเป็ดมันจะไม่ร่อยเป็ดมันต้องกรึด
ละลายเปื่อย จินๆนะ ยรังก็